สวัสดีครับ สวัสดีครับน้าเอกชาแนลมาแล้วครับ มื้อนี้ได้ของดีมาให้เบิ่งครับ อืมขางัวครับ ขางัวใหญ่ๆ นี่ ที่บอกวิธีเฮ็ดครับ ใหญ่ๆเลย ก่อนอื่นเราก็เผาก่อนครับ เผาไปเลย เผา บางคนก็ เลือกใส่เตาถ่านครับ แต่น้าเอกนี่เลือกใส่แก๊สจะแห้งเนี่ย บ่ต้องย่านไหม้ครับเผาไปเลย เผาเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้แล้วครับ ย่างไปเล่นไปไสได้แต่ว่าจะไปไกลได้แหละครับ ค่อยกลับมาเบิ่งมันเรื่อยๆค่อยมาพลิกเรื่อยๆบ่ต้องย่านไหม้ ค่อยล่นไปเรื่อย โดนพลิกทีหนึ่งบ่มีไหม้ครับ ล่นไปเลย ล่นไปนั่ง เบกไปก็ได้บ่มีไหม้บ่ต้องย่านไหม้ครับ เฮ็ดไป บอกวิธีทำบางคนบ่ฮู้นะครับบางคนอาจจะบ่ฮู้ เผาไปนำขูดไปนำขูดไปเรื่อยๆครับ ขางัวขางัวพันธุ์ครับ ขางัว ได้มาจากฟาร์มเขา ใกล้ๆตลาดนั่นแหละครับ เผาไปเลย เผาเหลืองนะครับ ครับเบิ่งยาวๆไปเรื่อยๆครับ พอได้ที่นะก็มาล้างน้ำครับล้างน้ำขูดสะอาดสะอาด ล้างขูดครับ มา ขูดออกสีขาวครับขาวเป็นตาแซ่บ ไป ต้มเปื่อยๆครับต้ม ขมก็ได้แกงใส่ผักขี้เหล็กก็ได้ครับ แซ่บเป็นตาหน่ายขางัวนี่ผู้ใดบ่เคยกินต้องลองเลยครับ แต่นี่ก็มาบอกวิธีแค่ เฮ็ดขาก่อนครับวิธีชำแหละวิธีเผาวิธีนี่บางคนอาจจะบ่รู้บางคน บางคนเอาน้ำร้อนไปขูดบ่ได้เด้ครับบ่ได้บ่ได้เอาน้ำร้อนไปลดคือหนังหมูคือ เฮ็ดหมูบ่ได้เด้ครับอันนี้งัวครับ ถึงน้ำร้อนมันบ่ออกนะครับ ออกอยู่แต่สิอากออกบ่เบิดแล้วสีก็สิบ่เหลืองบ่บ่เป็นตากินนะครับ นี่สู้วิธีเผาบ่ได้ครับวิธีเผาดีที่สุด เผาขูดล้างไป อืมครับเห็นบ่ ล้างไปเรื่อย เผาเนี่ยใช้เวลาบ่โดนหรอกครับแต่ว่าเวลาต้มนี่อาจจะนานอาจจะบ่ได้ ให้ถ่ายเห็นตอนต้มนะครับเพราะมันใช้เวลานานเกิน ไอ้ขี้คร้านตัดต่อครับ <laughs> ก็เลยเลือกวิธี ถ่ายจั่งซี้มาให้เบิ่งเอา อันรวบพอจะเดาๆออกอยู่เนาะครับเนาะ นะครับขาวเป็นตากิน ต้มเปื่อยๆเฮ็ดน้ำจิ้มขมๆจิ้มก็ได้ เฮ็ดได้หลายอย่างครับ ขางัวขาจักงัวเขาเอิ้นแถวบ้านเขาเอิ้นขาจักงัวครับ คนละขากับขาจิขากินะครับขากินี่มันขาหมูนะครับขาวบ่อันนี้ขางัวเขาเอิ้นขาจักนะครับบางคนอาจจะเข้าใจผิดขาจักงัวนะครับ
นี่เขาเอิ้น ไปไปเอิ้นคากิไปซื้อคากิบ่
บ่แม่นขากินะขากิน่ะมันขาหมูนะครับแม่นเด้ครับขากิมันเป็นหมูครับคนอาจจะ
นี่เขาเอิ้นขาจักครับ
เข้าใจผิดไปซื้อที่ตลาดซื้อขาขากิแน่บ่แม่นเด้ ขากิน่ะมันเป็นขาหมูนะครับนี่ขางัวเขาเอิ้นเขาเอิ้นขาจักครับ เห็นบ่ขาว ต้ม เปื่อยๆเฮ็ดน้ำจิ้มขมๆกินก็ได้ครับ หรือว่าบางคนเอาแกงใส่ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กบ้านเฮาเนี่ยครับ แซ่บ อืม เฮ็ดต้มแซ่บต้มขมได้เบิดครับ นายเอกอาจสิบ่ถ่าย ตอนต้มให้เบิ่งนะครับมันอาจจะใช้เวลานานก็เลย เลือกวิธีเฮ็ดขาเอาเดี๋ยวคลิปหน้าอาจสิ ต้มแซ่บ ให้เบิ่งครับ ขาวงามเป็นตาแซ่บคักโอ้ย เฮ็ดเองยังหิวเลย สุดท้ายนี่ก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจ น้าเอกเนี่ยเด้อครับให้มีกำลัง ใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปเด้อครับสวัสดีครับ